สวัสดีครับจากช่องกินเที่ยวไปวันๆนะครับ วันนี้จะมาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ ชื่อว่าข้นนะครับ ก็น้ำข้นสมชื่อเลยครับ อยู่ที่ ข้างๆวัดเหมืองแดงนะครับ
ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ถ้าใครมาแม่สายอยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็ ครับผมถ้าใครได้มาแม่สายนะครับ อยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบน้ำข้นๆนะครับก็ต้องแวะร้านนี้นะครับ ชื่อว่าร้านข้นนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับมีหลากหลายเส้นให้เลือกมากมายนะครับ มี ที่ทีเด็ดก็คือ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่มังกรนะครับ ที่ผมสั่งมานี่แหละครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับเส้นบะหมี่หยกนะครับวันนี้ที่ผมสั่งนะครับ
ต้มยำ
และบะหมี่ หยก แล้วก็ห่อด้วยไข่มังกรแล้วก็มีเกี๊ยวด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นน้ำต้มยำแบบข้นๆแบบนี้นะครับ เขาแบบไม่ต้องปรุงนะครับใครไม่อยากปรุงก๋วยเตี๋ยวก็มาร้านนี้ได้เลยครับ ต้มยำแบบไม่ต้องปรุงนะครับ นี่นะครับก็เป็นไข่มังกรที่เราเห็นนะครับ อร่อยไม่ต้องปรุงนะครับ ร้านอยู่ตรงข้างๆเหมืองแดงนะครับวัดเหมืองแดงนะครับ นี่ครับไข่มังกรข้างในเป็นเส้นบะหมี่หยกนะครับ แล้วก็มีไข่อยู่ในนั้นด้วยนะครับ เริ่มต้นที่ชามละ ห้าสิบหกสิบ นะครับ มีใส่หมูสับไปด้วยนะครับ มีเกี๊ยวด้วยนะครับเกี๊ยวกรอบ ถ้าชามแบบนี้ก็ชามละ ชามละหกสิบนะครับถ้าธรรมดานะครับห้าสิบหกสิบ แต่ถ้าเป็น แบบไข่มังกรแบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ชามละ รู้สึกว่าแปดสิบเก้าหรือ หรือร้อยหนึ่งเนี่ยแหละครับ
อะไร
นี่ชามนี้นะครับ
ไม่เป็นไร
น้ำข้นมากเลยครับ ไม่ต้องปรุงเลยครับ รสชาติพอดีนะครับ ข้างในก็มีบะหมี่หยกเนี่ยครับ ร้านนี้นะครับ ที่เด็ดนะครับ ชื่อร้านข้นนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ นี่เป็นเส้นเล็กแบบธรรมดานะครับ เหมือนเป็นหมูเด้งนะครับ ห่อมานะครับ ข้างในก็มีไข่ด้วยนะครับ มีไข่ด้วยอีกใบหนึ่งนะครับ